ระเอกเนี่ยคือรุกมากเลยนะคะ คือทำตัวน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เอะอะเข้าไปกอดเอะอะเข้าไปจูบนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ตั๊กกลับมาอีกครั้งนะคะ จะมารีวิวนิยายวายเรื่อง Cutie Pie นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อของนักเขียนแบมแบมนะคะ เรื่องนี้คือสนุกมากเป็นแนว feel good นะคะ แล้วก็แบบว่านายเอกน่ารักอะไรเงี้ย มีการจีบกันอ่านพรวดเดียวเนี่ยจบเลย ยังไงทุกคนลองติดตามฟังเรื่องคร่าวๆนะคะ เปิดเรื่องมานะคะ นายเอกของเรานะคะ หรือเกื้อกีรติเนี่ยมั่นกับพระเอกหรือว่าเฮียเหลียนเหลือกิเลนหวังเนี่ยตั้งแต่เกิด คือสมัยก่อนเนี่ยบ้านของพระเอกเนี่ยเคยรับใช้บ้านของนายเอกซึ่งเป็นตระกูลผู้ดี แต่ว่าต่อมาเนี่ยบ้านของพระเอกเนี่ยก็ออกไปเปิดกิจการเป็นของตัวเอง แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่ประสบปัญหาทางด้านการเงินก็เลยมาขอยืมเงินจากบ้านนายเอก บ้านนายเอกเนี่ยก็เลยให้เงินสนับสนุนช่วยไป ทีนี้นะคะบ้านนายเอกเนี่ยชอบตระกูลหวังมาก เพราะว่าตระกูลหวังเนี่ยเป็นคนที่แบบจริงใจซื่อสัตย์ขยันทำงาน สุดท้ายนะคะทั้งสองบ้านก็เลยตกลงให้ลูกทั้งสองบ้านเนี่ยมั่นหมายกัน ดังนั้นเนี่ยนายเอกเนี่ยมั่นกับพระเอกตั้งแต่เกิด เนื่องจากการมั่นเนี่ยทำตั้งแต่นายเอกเกิดนะคะ ในทุกๆช่วงชีวิตของนายเอกเนี่ยก็จะมีพระเอกเป็นทั้งพี่ เป็นทั้งเพื่อน เป็นทั้งคู่มั่น คือนายเอกเนี่ยก็เลยรักพระเอกเนี่ยมาโดยตลอดแล้วก็รักพระเอกคนเดียว แต่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ นายเอกเนี่ยไปถามพระเอกว่ารักตัวเองไหม คำตอบที่ได้จากพระเอกเนี่ยกลับเป็นว่าไม่ แล้วพระเอกก็บอกอีกว่าการที่เขาเนี่ยตอบตกลงว่าจะแต่งงานกับนายเอกจะอยู่กับนายเอกเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาทั้งสองคนเนี่ยรักกัน นายเอกได้ฟังนะคะก็แบบเสียใจมาก แล้วก็แบบไปเมาเป็นหมาที่ผับที่ตัวเองทำงานพาร์ทไทม์อยู่ แล้วนะคะนายเอกก็บอกว่ายังไงก็จะถอนหมั้น แล้วก็จะไม่มีการแต่งงานเกิดขึ้น นายเอกเนี่ยนะคะเป็นลูกของท่านทูต เป็นลูกของตระกูลผู้ดีเก่า เป็นคู่หมั้นของพระเอก ซึ่งเป็นเศรษฐี เป็นไฮโซ มีหน้ามีตาในสังคม ดังนั้นนะคะในทุกๆการกระทำเนี่ยนายเอกก็เลยแสร้งทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกคุณหนู เป็นคนมีกิริยามารยาทงาม พูดจาไพเราะทำกับข้าวเป็น แสร้งทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูว่าเป็นแบบเป็นคู่หมั้นที่เหมาะสมกับพระเอก แต่จริงๆแล้วนะคะ นายเอกเนี่ยมันเป็นเด็กแสบ นายเอกเนี่ยนะคะชอบขี่บิ๊กไบค์ชอบตีกลอง แถมมี YouTube Channel ที่เกี่ยวกับตีกลองเนี่ยเป็นของตัวเองต่างหาก อ๋อนอกจากนี้นะคะ นายเอกก็มีบ้านลับนะคะ นายเอกเนี่ยไม่ได้อยู่ที่คฤหาสน์กีรติ แล้วสำหรับเพื่อนๆนะคะ นายเอกเนี่ยก็เป็นตัวเหี้ยตัวหนึ่งในกลุ่ม ดังนั้นนะคะโดยรวมๆนี่ก็คือนายเอกเนี่ยไม่ได้ แสดงตัวตนที่แท้จริงให้พระเอกเห็นเลย ส่วนทางด้านพระเอกเนี่ยก็คิดเหมือนเหมือนกัน คือพระเอกเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพระเอกเนี่ยนะคะ คือทำงานหนักเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีฐานะทางด้านการเงินที่ดี แต่ก็ถูกใครๆในสังคมหาว่าเป็นเศรษฐีใหม่อย่างนั้นอย่างนี้นะคะ แล้วพระเอกก็ยังถูกตราหน้าบางครั้งนะคะว่าเป็นลูกเจ๊กลูกจีน ซึ่งนะคะนั่นทำให้พระเอกเนี่ยต้องพยายามทำตัวให้แบบมาดนิ่งเข้มทำตัวเนี้ยบอยู่ตลอดเวลาพยายามเข้าสังคม และก็ทำตัวเองให้ดูดีนะคะ จนบางครั้งมันอาจจะรู้สึกว่าแบบเหมือนเย็นชา เพราะว่าทั้งหมดที่พระเอกทำนะคะ ก็คือต้องการให้ทุกคนเนี่ยมองว่าเขาเนี่ยเป็นคู่หมั้นที่เหมาะสมกับนายเอก ซึ่งเป็นลูกของตระกูลผู้ดี ดังนั้นนะคะ พระเอกก็คือเหมือนนายเอกเลยก็คือไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงให้นายเอกเห็น ตัดมานะคะหลังจากที่นายเอกเนี่ยถูกพระเอกเนี่ยปฏิเสธความรักนะคะ นายเอกเนี่ยก็ไปเมาเป็นหมาในผับที่ตัวเองทำงานพาร์ทไทม์แล้วในคืนนั้นเนี่ยพระเอกนะคะก็ได้รับโทรศัพท์ แล้วก็เลยไปรับนายเอกนะคะจากที่ผับกลับมาที่บ้านทำให้พระเอกรู้ว่านายเอกเนี่ยมีบ้านลับ นายเอกเนี่ยไม่ได้อยู่ที่คฤหาสน์กีรติ ดังนั้นนะคะ พระเอกเนี่ยรู้สึกว่านายเอกเนี่ยมีหลายเรื่องเนี่ยที่อาจจะปิดบังเขาอยู่ ส่วนเขาก็รู้สึกเหมือนกันว่าเขาเนี่ยไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงออกไปให้นายเอกเห็น คือการที่ทั้งสองคนเนี่ย ต่อให้คบหากันแต่ว่าไม่ได้แสดงตัวตนที่แท้จริงเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกว่าทั้งคู่เนี่ยมันยังมีช่องว่างระหว่างกัน พระเอกนะคะเลยตัดสินใจที่ว่าครั้งนี้เขาจะรุกนายเอกอีกรอบนึง โดยที่เขาเนี่ยจะพยายามแสดงตัวตนที่แท้จริงออกไป แล้วหวังว่านายเอกเนี่ยจะเชื่อมั่นในตัวเขาแล้วสุดท้ายจะแสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของตัวเองออกมาเช่นกันนะคะ ดังนั้นนะคะ เรื่องแรกเลยที่พระเอกของเราทำก็คือ การพยายามทำให้นายเอกเนี่ยมาอยู่ในบ้านของตัวเอง ตอนแรกเนี่ยนายเอกก็ปฏิเสธใหญ่เลยนะคะ ว่ายังไงก็จะไม่เข้าไปอยู่ เพราะว่าหลังจากถูกปฏิเสธแล้วเนี่ยก็ตั้งปฏิฐานแล้ว ยังไงก็ต้องถอนมั่นพระเอกให้ได้ แต่พระเอกเนี่ยคือรุกมากเลยนะคะ คือทำตัวน่ารักอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เอะอะเข้าไปกอดเอะอะเข้าไปจูบนะคะ แถมยังบอกนายเอกอยู่ว่าจะยกขันหมากไปขอนายเอกนะคะ กับพ่อแม่ที่ออสเตรีย สุดท้ายนะคะนายเอกเนี่ยทนความตื้อของพระเอกไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจเนี่ยย้ายเข้าไปอยู่กับพระเอกที่บ้าน พอเข้าไปอยู่ในบ้านพระเอกนะคะ ก็คือตกใจมาก เห็นบ้านครั้งแรกเนี่ยคือมันไม่เป็นไปตามที่นายเอกเนี่ยเคยคิดไว้เลย นายเอกเคยคิดว่าบ้านพระเอกเนี่ยก็คงเป็นบ้านแบบอารมณ์สไตล์คนจีนเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านพระเอกเนี่ยเป็นแบบสไตล์ loft เป็นแบบดิบเถื่อน เป็นแบบที่นายเอกเนี่ยชอบมากๆ นอกจากนี้นะคะ การย้ายเข้าไปอยู่เนี่ยยังทำให้นายเอกเห็นชีวิตประจำวันของพระเอกในส่วนที่ตัวเองไม่เคยรู้มาก่อน พระเอกเนี่ยไม่ได้เป็นคนมาดนิ่ง ไม่ได้มีบอดี้การ์ดล้อมรอบเหมือนที่ตัวเองเนี่ยเคย imagine ไว้นะคะ จริงๆแล้วพระเอกเป็นคนอยู่ง่าย ตื่นเช้ามาก็ทำกับข้าวให้นายเอกกิน แล้วพระเอกก็ใช้ชีวิตสบายๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยการอยู่ร่วมกันเนี่ยคือไม่ได้อึดอัดเหมือนที่นายเอกเนี่ยกังวลไว้ตั้งแต่ตอนแรก นอกจากนี้นะคะ พระเอกเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยไม่เคยที่จะพานายเอกเนี่ยไปหาเพื่อนเลย แต่มารอบนี้นะคะ พระเอกเนี่ยตัดสินใจที่จะพานายเอกเนี่ยไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆของตัวเอง หลังจากนี้นะคะ พอย้ายเข้าไปอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยคือนายเอกเนี่ยก็ได้รู้อีกว่าพระเอกเนี่ยจริงๆไม่ได้เป็นคนมาดนิ่งนะคะ แล้วพระเอกเนี่ยเป็นคนเอ่ออบอุ่น เป็นคนที่ยิ้มง่ายนะคะทำให้นายเอกเนี่ยรู้สึกคิดถึงพระเอกตอนที่สมัยที่เขาทั้งสองคนยังเป็นเด็กนะคะ เพราะตอนนั้นเนี่ยพระเอกคืออบอุ่นมาก สุดท้ายนะคะมีวันหนึ่งเนี่ยนายเอกเนี่ยก็เลยเปิดใจนะคะ แฉหมดเปลือกไปเลยว่าตัวเองเนี่ยคือมีเรื่องอะไรที่ปิดบังพระเอกบ้างนะคะ ทั้งเรื่องขี่บิ๊กไบค์นะคะ ทั้งเรื่องการที่ตัวเองเนี่ยเรียนวิศวะยานยนต์นะคะ ไม่ได้เรียนวิศวะคอมอย่างที่หลอกพระเอกตอนแรก ทั้งเรื่องที่ตัวเองมี YouTube Channel ชอบตีกลองนะคะ รวมถึงนะคะการที่ตัวเองมีบ้านลับต่างๆ คือพระเอกเนี่ยจริงๆเนี่ยรู้เรื่องพวกนี้ตั้งนานแล้วนะคะ แต่เขาเนี่ยต้องการให้นายเอกเนี่ยยอมรับนะคะ แล้วก็เหมือนเชื่อใจเขาแล้วก็บอกความลับต่างๆเนี่ยด้วยตัวเอง คือดังนั้นเนี่ยพอพระเอกได้ยินเอ่อเรื่องพวกนี้นะคะ พระเอกก็คือดีใจมาก เพราะว่านั่นหมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยเป็นที่ยอมรับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วสุดท้ายทั้งคู่เนี่ยก็คือปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วตอนหลังเนี่ยมีฉากขอแต่งงานแบบหวานมากน่ารักมากนะคะ ทุกคนเนี่ยอย่าลืมไปอ่าน คือโดยรวมๆนะคะ คือเรื่องนี้มันไม่ได้พล็อตหวือหวาหรืออะไรขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยคือความน่ารักเนี่ยมันอยู่ในแบบการบรรยายนะคะ มันอยู่ในแบบบทสนทนาของพระเอกบ้างนายเอกบ้างทำให้เราเนี่ยรู้ความคิดของตัวละครทั้งคู่นะคะ คือตอนอ่านนะคะคือแบบมันจะมีโมเมนต์ที่แบบเราก็เขินแทนนายเอกนะคะ แบบนายเอกทำตัวน่ารักจังเลย พระเอกทำตัวน่ารักจังเลย คืออ่านไปเรื่องนี้ก็จะแบบยิ้มไปอะไรไปนะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยไม่ดราม่านะคะ คนที่ชอบสาย feel good อะไรอย่างเงี้ย คือน่าจะชอบเรื่องนี้มาก แต่คำเตือนนะคะ คนที่เป็นแนวสาย nc นะคะ ก็อาจจะไม่ชอบสิ่งนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยคือ แทบจะไม่มี nc นะคะ มีก็แบบกรุบกริบนะคะ แล้วก็แบบไม่ได้เผ็ดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือยังไงก็ตามนะคะ ต่อให้เรื่องนี้เนี่ยไม่มี nc นะคะ คือเรื่องนี้ก็ยังสนุกอยู่ดีนะคะ เราเนี่ยก็ยังแนะนำให้ทุกคนไปตามอ่านกันนะคะ ถ้าใครนะคะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ ยังไงวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าๆ บ๊ายบาย